สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องจ้า ทักทายกันอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เราก็บ่ทิ้งความพยายามจ้ะ ตราบใดที่ยังไม่เจอแหล่งหอยนางรมก็จะตระเวนเลาะหากันต่อเนาะค่ะ ไหนๆก็มาเที่ยวแล้วทั้งทีก็อยากมาเห็นแบบกับตาแบบจึ้งๆไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาบริเวณอีกชายหาดโซนหนึ่งเนาะจะมาเจอผักอิหยังบุนี่ค่ะ
นี่จ้ะใครรู้พี่น้อง เป็นต้นถั่วบ่คะ ถั่วป่า นี่ ที่ว่าแม่นใดนี่ นี่แม่จ้ะ แต่ว่าที่บ่เคยเก็บเนาะ นี่ค่ะ แม่นบ่ ถามพ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็ว่าแม่น ต่อไปไม่ให้ไข่ไป เอ่อ ถั่วลันเตาแม่จ้ะ นี่ถ้าว่ายาตั๊กแตนก็บ่คือเนาะ นี่แม่จ้ะใครรู้บอกเลยเด้อจ้ะ เต็มไปหมดเลยเด้ พูดค่ะ เต็มเลย สีม่วงๆเต็ม ดอกอีหยังนี่ เป็นน้ำนี่ โอ้นี่ค่ะ ผักโหม ผักโหมทะเล แล้วก็จะมีอันผักกาด นี่ค่ะ ก็มีดอก เอ่อ เพิ่นเอิ้นว่าหยังก็คือไอ้มันตระกูลแรดิชนะคะ มันจะ มันจะมีกลิ่นแบบว่าไอ้กลิ่นเหมือนแรดิชนี่ค่ะ อยู่ด้วยกันเลยเนี่ย งามเนาะ อืมรอเขาเจ้ามาเด็ดอะค่ะนี่รอเขาเจ้าเด็ด เห็นบ่คะนี่ เป็นผักโขมทะเลค่ะพี่น้อง อันนี้แซ่บ อันนี้บ่มีรสขมจ้ะ เนี่ย อันนี้แซ่บ มันจะมีอันที่เก็บก่อนหน้านี้นะคะ มันจะมีรสขมเนาะ อันนี้ไม่มีรสขมจ้ะ อันนี้กินอร่อย นี่ ผักขม มันจะแตกเป็นกอๆแบบนี้ อันนี้กินอร่อยค่ะ โอ้ยลมแห้งค่ะ ลมแรงทุกวันได้หน่อยหาปูกันจ้ะหน่อยผมจะร้อนจักหนาวเนาะ ลมแรงมากโอ้เด็กน้อยเป็นตันนี่มากค่ะโอ้ยบิ๊กอ่า
Really?
อืม อันนี้ใช่ผักสเอียงเพิ่นว่าผักสครามสักเคลิมนี่บ่ผักเข้มนั่นบ่ค่ะ นี่ นี่จ้ะ รสชาติจะออกเข้มๆแม่นบ่คะนี่ค่ะ ตะกินอยู่แล้วเนาะ นี่ เป็นตาแซ่บเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวชิมเบิ่งกันนะ ลองชิมเบิ่งค่ะ นักชิมอีกแล้วจ้ะอืมแซ่บนะ เข้มๆอืมแซ่บจ้ะ กระดองปลาหมึกจ้ะพี่น้อง นี่แสดงว่าทะเลตรงนี้มีปลาหมึกจ้ะค่ะ เต็มเลย กระดองปลาหมึก นี่ค่ะ ตัวใหญ่ด้วยเนาะ น่าจะเป็นหอยตรงนี้ค่ะ ฟังผมมันเป็นเลนเนาะ แต่ว่าน่าจะเป็นหอยนางรมทั้งหมดเลยค่ะแถวนี้ อันนี้เป็นเลนเนาะ แต่ว่าตรงนี้น่าจะข้ามได้อยู่ค่ะ แต่สุดจะพยายามไปเบิ่งค่ะทางนี้เป็นตาไปได้ดอก มันเป็นหินค่ะ แต่ว่าหอยอันนี้หลายหลายค่ะพี่น้อง หอยอันนั้นแม่จะหอยแครงหอยครางนี่หลายหลาย หาตายบ่นี่ บ่ตายนะ ที่ว่า นี่ค่ะบ่ตายเลยนี่ ที่เก็บไปย่างเนาะบ่ได้เอาถุงมาเนาะ มีคน You find นี่ค่ะ เปลือกหอยเต็มเลย นี่เห็นบ่ นี่ค่ะ บ่รู้เพิ่นตายบ่เนาะ แต่เต็มเลยค่ะ โอ้ตีบ่ได้เอาอันนี้มา เอาไปย่างจักหน่อย แต่ตัวบ่ใหญ่ค่ะ ต้องเข้าไปข้างในเนาะค่อยตัวใหญ่ คุณค่ะเต็มเลย แต่ฟังถ้าผลน่าจะหลายเนาะ โอ้นี่ไง เห็นแล้ว เห็นแล้ว นี่นี่นี่โอ้ย นี่นี่บิ๊กบิ๊ก นี่ค่ะ ตัวใหญ่อยู่ตรงนี้ หอยนางรม ตรงนี้ก็สิไปได้อยู่ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเอาบูทมาเนาะ ไม่กล้าไม่ไปลูก ไม่ไป ถ้าเราเอาบูทมาน่าจะได้อยู่ค่ะ Vi må ha boost หอยนี่ค่ะ หอยแครงหอยครางนี่หลาย หอยนางรมก็มี คุณค่ะ เต็มเลย แต่ตัวบ่ใหญ่ค่ะ พุ่นทางในนะคะ แต่ตัวใหญ่เพราะเห็นบ่กุดดูดกระเลียดอยู่พุ่นค่ะพี่น้อง พุ่นนะ ข้างในตัวตัวใหญ่เนาะ แต่เฮาก็ไปบ่ได้ค่ะ อันนี้ได้อยู่ค่ะ หนักอยู่นี่ แต่มันตัวเล็ก เขาตัวเล็ก อันนี้ตาย หอยแมงภู่ หอยแครงหอยคราง โอ้ย ตกขนาดว่าแล้ว โอ้ย บ่คุ้มอีกแล้วค่ะ นะคะเสียง เสียงหอยหรือเสียงหยัง ถ้าเดินไปอีกก็สิอันนั้นเด้อค่ะเนาะ ตรงนี้ได้ ได้บ่ตายบ่นี่ ได้อยู่จ้ะแต่ว่าเพิ่น บ่งาม นี่ค่ะ เพิ่นขึ้นมาอยู่ใน น้ำร่องเนาะนี่ค่ะ ตัวเขาจะเล็กเนี่ย ตัวเขาจะเล็ก อืมนี่ค่ะตัวน้อยๆหอย ลายแห้งจ้ะหอยนางรมนี่ นี่ค่ะ เป็นต้นหน่อยแม่จ้ะไม่หอยนางรมหอยแครงจ้ะ เนี่ย ลายแห้ง เต็มเลยจ้ะ แต่เขาจะตัวเล็ก อืม นี่หอยอะไรนี่ หลายแห้ง อันนี้หอย หอยแครงหลายหลายจ้ะ นี่ แต่ว่าตีส้มจะไปเอาถุงมานะคะ นี่หลายแห้ง ตายแน่กับบ่ตายก็มีจ้ะนะ หลายแห้ง ทั้งตายทั้งบ่ตายเนาะ นี่หอยอันนั้น หอยแมงภู่เขาเจ้าก็มีคือกันค่ะแต่ตัวบ่ใหญ่ปานตีเนาะ หอยนางรม ตาย มาทาเก่าเหรอคะพาแบบเอามาย่างเล่น แต่ว่าฝั่งทางนี้จะเป็นอัน ทะเลแข็งจักหน่อยจ้ะ ดงแบล็คเบอร์รี่จ้ะพี่น้อง เป็นดงเลยค่ะเบิ่งนี่ หยอดอ่อนๆนี่กินได้บ่กินได้เนาะ นี่ค่ะแต่บ่รู้รสชาติเป็นจั่งใด จะฝาดๆบ่เดี๋ยวลองชิมเบิ่งกันอ้าวอ้าว อืมฝาดฝาด แต่ก็แซ่บอยู่เด้ แต่เป็นฝาดฝาดจ้ะ อืมหยอดอ่อนงามๆเลย หอมหอม อืม ได้อยู่ได้อยู่ นี่คือผักหูแมวจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ เห็นบ่ นี่ ดอกใบจะเป็นขนแบบนี้ ผักหูแมวนี่ดอกเพิ่นจ้ะนี่ นี่ ดอกกินได้เด้อค่ะ ผักหูแมวดอกจะเป็นเหลืองๆผักหูแมว นี่ค่ะ คือหูแมวบ่ นี่ อันนี้ตรงข้ามกับฟันสิงโตจ้ะ